วันนี้เราจะมาเมาส์มอยข่าวหน้าหนึ่งจากอังกฤษกันดีกว่านะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะตามแต่ข่าวการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูอะไรแปลกๆที่ BBC News เนี่ยเข้าไปรวบรวมพาดหัวข่าว แล้วก็รูปภาพเด็ดๆ จากหนังสือพิมพ์วันอาทิตย์มาให้ดูกันนะคะ บอกเลยว่ามีทุกอารมณ์เลยค่ะ หม่อมว่ามันน่ารักแล้วก็น่าสนใจดีนะคะต้นกันที่ Trooping the Colour ของดีอังกฤษเขาล่ะ ข่าวใหญ่สุดก็คือเรื่องของ Trooping the Colour เนี่ยแหละค่ะที่เขาจัดขึ้นเพื่อฉลองวันเกิดอย่างเป็นทางการของ King Charles ที่ 3 ของอังกฤษนะคะ หนังสือพิมพ์ Sunday Express ถึงกับบอกว่าวันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดของอังกฤษเลยนะ ส่วน Sunday Telegraph ก็ลงรูปครอบครัวของราชวงศ์นะโบกมือจากระเบียงพระราชวังบักกิงแฮมเห็นแล้วรู้เลยว่านี่แหละ Trooping the Colour ของจริงค่ะ มาดูในเรื่องของแฟชั่นราชวงศ์นะคะ แฟชั่นราชวงศ์ที่ใครๆก็จับตามองอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หนังสือพิมพ์หลายฉบับให้ความสนใจก็คือแฟชั่นของเจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งเวลส์กับเจ้าหญิงชาร์ลอตค่ะ คุณค่ะสองแม่ลูกคู่นี้เข้าคู่กันเป๊ะ จนคนแซวว่าเป็นฝาแฝดเลยนะ หนังสือพิมพ์ Mail on Sunday กับ The Sun on Sunday เนี่ยลงรูปใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ของสองแม่ลูกคู่นี้ โอ้โห เรียกได้ว่ามีความน่ารัก <laughs> ของฝาแฝด twin แม่ลูกเต็มหน้าเลยนะคะ